สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาตามติดชีวิตเด็กซัมเมอร์แคมป์กันนะครับ ว่าวันวันๆหนึ่งเนี่ยน้องๆต้องทำอะไรกันบ้าง แต่ก่อนจะไปดูเรามาแนะนำรายละเอียดแคมป์ปีนี้คร่าวๆกันก่อนนะครับ แคมป์ปีนี้นะครับเราจะไปจัดกันที่ อี วี Academy โรงเรียนหรูสไตล์รีสอร์ทประจำเมืองเซบูประเทศฟิลิปปินส์โดยเราจะไปกันทั้งหมด สอง สัปดาห์ด้วยกันนะครับตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึง ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับโปรแกรมนี้อัดแน่นทั้งเรียนทั้งเที่ยวนะครับบินตรงจากไทยแค่ สี่ ชั่วโมงเท่านั้นเอง มาพูดถึงเรื่องตารางชีวิตของน้องๆในซัมเมอร์แคมป์กันบ้างนะครับ บินไปถึงเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องทำกันเลยก็คือการสอบวัดระดับภาษาครับ มันจะเป็นเหมือนการสอบ pre-test นะครับก่อนเริ่มเรียน เพื่อที่ให้คุณครูเนี่ยได้จัดการการสอนนะครับให้เหมาะสมกับพื้นฐานภาษาของน้องๆแต่ละคนนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยสบายใจได้นะครับ ไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้ จากนั้นพอวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับก็จะเป็นสัปดาห์เรียนของน้องๆ เริ่มจากตื่นนอนเนี่ยตอนประมาณ เจ็ดโมง หลังจากนั้นก็ลงมาทานข้าวเช้าของโรงเรียน อาหารทุกมื้อที่ อี วี Academy เนี่ยก็จะเป็นแบบบุฟเฟ่ทั้งหมด อาหารแต่ละวันก็จะมีหลากหลายเลยนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารญี่ปุ่น มีอาหารเกาหลีมาบ้างนะบางมื้อ อาหารก็จะทานง่ายๆครับน้องๆกินกันได้สบายๆเลยนะครับ หลังจากทานอาหารเสร็จคลาสแรกก็จะเริ่มเรียนตอน แปดโมง แต่ละวันเนี่ยน้องๆนะครับจะได้เรียน หก คาบต่อวันเนาะ เป็นแบบตัวต่อตัว สี่ คาบ และแบบกลุ่มอีก สอง คาบ โดยในช่วงเช้าเนี่ยจะเริ่มเรียนตั้งแต่ แปดโมงไปจนถึงช่วงเที่ยงนะครับ หลังจากนั้นนะครับจะพักทานอาหารกลางวันกันนิดนึง หลังจากทานข้าวเสร็จนะครับก็จะเริ่มเรียนช่วงบ่ายเนาะ ก็จะเป็นตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงเนี่ยไปจนถึงช่วงห้าโมง หลังจากเรียนเสร็จนะครับก็จะเป็นช่วงเวลาว่างของน้องๆ เพื่อที่จะรอเวลาทานข้าวอีกทีเนี่ยก็ตอนหกโมงเย็นนะครับ แต่ว่านะครับหลังจากทานข้าวเสร็จเนี่ยภารกิจของน้องๆเนี่ยยังไม่จบนะครับ ทางโรงเรียนเนี่ยก็จะมี Special Class นะครับ เป็นคลาสพิเศษสำหรับใครที่อยากเรียนเพิ่มก็เรียนได้เลยนะคลาสนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ ก็จะไม่บังคับกันเนาะ ส่วนใครที่ไม่อยากเรียนนะครับ ทางโรงเรียน อี วี เองเนี่ยก็จะมีกิจกรรมมากมายให้ทำเลยนะครับ หลังจากเลิกเรียนไม่ว่าจะเป็นการว่ายน้ำเข้ายิมนะครับ เต้นซุมบ้า เล่นโยคะ เล่นบอร์ดเกม ตรงนี้เนี่ยแต่ละวันไม่ซ้ำกันเลยนะครับ น้องๆก็สามารถเลือกได้เลยว่าอยากเรียนคลาสเสริมหรือว่าอยากทำกิจกรรมมากกว่าหลังจากน้องๆทำกิจกรรมจนสาแก่ใจแล้วก็ ได้เวลาขึ้นห้องพักผ่อนกันละครับ เพื่อที่จะพักฟื้นนะฮะ แล้วก็เตรียมตัวที่จะเรียนในวันต่อไปนะครับ ตารางของน้องๆในช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ จะแตกต่างกันเนี่ยก็แค่จะเป็นในส่วนของ Special Class นะครับ กับกิจกรรมในแต่ละวันที่จะแตกต่างกันออกไป ที่เหลือเนี่ยก็จะเหมือนกันนะครับ หลังจากน้องๆครับกรำศึกหนักเลยนะครับในช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์วันเสาร์อาทิตย์ก็ถึงเวลาแล้วนะฮะที่น้องๆจะได้ท่องเที่ยวพักผ่อนให้เต็มที่นะครับ เริ่มแรกนะครับเราก็จะพาน้องๆนะครับไปที่ห้างใหญ่ในเมืองเซบูนะครับอย่างห้างอายารามอลนะครับให้น้องๆได้ช้อปปิ้งซื้อของกินของใช้กัน จบจากเดินห้างนะครับก็ยังมีกิจกรรมที่ถูกใจขาซิ่งเลยนะครับอย่างเช่นการขับโกคาร์ทซึ่งเป็นที่ที่เราไปกันประจำทุกปีนะครับรับประกันได้เลยในเรื่องของความปลอดภัย นอกจากนี้นะครับก็ยังมีกิจกรรม Ice Skate นะครับที่ห้างใหญ่ที่สุดในเมืองเซบูเลย แล้วก็เป็นอันดับต้นๆของเอเชียด้วยนะครับ นั่นก็คือห้าง เอส เอ็ม Seaside นะครับเป็นห้างใหญ่ติดทะเลนะครับ เราก็จะพาน้องๆไปเล่นไอซ์สเก็ตกันที่ห้างนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ยังมีเวลาให้น้องๆเนี่ยได้เดินเที่ยวนะครับ แล้วก็ได้ช้อปปิ้งนะครับซื้อของฝากกันอีกด้วยเนาะและนี่ก็เป็นตารางชีวิตคร่าวๆของน้องๆในแต่ละวันนะครับทั้งวันที่มีการเรียนการสอนแล้วก็ในวันหยุดของน้องๆนะครับคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะครับที่ดูแล้วสนใจอยากให้น้องๆเนี่ยได้ลองไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ในช่วงปิดเทอมนะครับได้พูดได้ใช้ภาษาอังกฤษได้เรียนแบบตัวต่อตัวได้พัฒนาภาษาอังกฤษแบบจริงๆเนี่ยก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับที่ ไลน์ at study cebu นะครับผมแล้วไว้เจอกันนะครับ